SooDYorD TaroT สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป random ให้กับเพื่อนๆครับในหัวข้อ ความลับของคนที่คุณถามถึงที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากบอกคุณคืออะไร ความลับของคนที่คุณถามถึงที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากบอกกับคุณคืออะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ deck นี้ที่เราเตรียมมานะครับ ทั้งหมด 4 ใบนะ โดยเป็นไพ่ปกติเนี่ย3ใบนะครับ และเป็นไพ่ใต้สำรับ 1 ใบให้กับเพื่อนๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีไพ่สรุปและแนะนำเป็นไพ่พระพิฆเนศ deck นี้ในตอนท้ายอีก1ใบให้กับเพื่อนๆนะครับ ช่วงเวลานี้อยากให้เพื่อนๆส่งจิตส่งใจนะ มาให้ตัวยอดเองนะครับ แล้วก็ไพ่ deck นี้ที่ยอดเตรียมมานะครับ ยอดขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณนี้ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะครับ ได้โปรดเปิดทางและส่องแสงสว่าง ให้ยอดอ่านไพ่ที่ยอดเตรียมมา deck นี้อย่างถูกต้องที่สุดเป็นจริงที่สุด ซื่อสัตย์ยุติธรรมและมีคำแนะนำที่ดีและเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่มาดูคลิป random คลิปนี้มากที่สุดครับ กับ topic random ที่ยอดทำในวันนี้นะครับ ความลับของคนที่คุณถามถึงที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากบอกคุณคืออะไร วันนี้ยอดจะใช้ไพ่4ใบนะครับ ขอไพ่ออกมาตามความเป็นจริงทั้งหมด4ใบให้กับเพื่อนๆด้วยครับ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าคนที่คุณถามถึงจะเป็นแฟนเพื่อนๆ สามีภรรยาเพื่อนๆ หรือแม้กระทั่งกัลยาณมิตรคนสนิทที่เพื่อนๆรักเขานะครับ เขามีความลับอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆตามความเป็นจริงบ้างเน้นนะครับ ขอไพ่ออกตามความเป็นจริงให้ยอดทั้งหมด4ใบด้วยครับ ความลับที่1ที่เขาอยากบอกนะครับ The Hermit ครับเพื่อนๆ The Hermit ออกมาก่อนเลยนะ ต่อไปใบที่2ครับไพ่ใบที่2เป็น Ace of Cups ครับ1ถ้วยครับเพื่อนๆ ความลับนะครับของคนที่คุณถามถึงที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากบอกคุณคืออะไร ใบที่3ครับ อุ้ยออกมาแล้วครับ เป็น King of Swords นะ King of Swords คือพระราชาถือดาบ และไพ่ใต้สำรับในวันนี้นะครับ Bottom of the deck Four of Coins เป็นไพ่4เหรียญนะขออนุญาตขยับนิดนึงนะครับ และยอดก็จะใช้ไพ่นะครับ พระพิฆเนศเด็กนี้ที่ยอดแจ้งไว้นะครับ1ใบแต่ยอดขออนุญาตสลับและคว่ำไว้ก่อนนะ มาดูซิว่าพระพิฆเนศนะครับ และจักรวาลท่านอยากจะแนะนำหรือสรุปสถานการณ์หรือว่าสรุปเกี่ยวกับ topic นี้ว่าอย่างไรบ้างนะยอดก็ยังไม่รู้ว่าใบไหนจะออกมานะครับเอาใบบนสุดเหมือนเดิมแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรนะ วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนนะ เอาล่ะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับคลิป random ที่เราทำให้เพื่อนๆวันนี้นะ สิ่งที่เพื่อนๆ ที่มาดูคลิป random ได้รับไปนะครับ ขออนุญาตจัดให้นิดนึงนะครับ ประกอบไปด้วย The Hermit นะครับ Ace of Cups King of Swords Four of Coins 4เหรียญนะครับ แล้วก็ไพ่สรุปพระพิฆเนศอีก1ใบนะครับ กับ topic ที่เราทำให้เพื่อนๆในวันนี้เป็นคลิป random นะครับ ความลับของคนที่คุณถามถึงที่เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะบอกคุณคืออะไรนะครับ ไพ่ใบแรกที่ออกมาเลยเป็นไพ่ The Hermit นะเพื่อนๆ The Hermit คือไพ่นักพรตไพ่ฤาษีนะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่าตอนเนี้ยขอให้เพื่อนๆ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ เขาอยากจะบอกว่าเพื่อนๆ ตอนนี้ความโรแมนติก ความเอาใจใส่ ความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยมีเหมือนเดิมอะครับ ความเอาใจใส่ ความผูกพัน ความใกล้ชิด หรือความแน่นแฟ้น กว่ายอดจะคิดคำได้นี่ <laughs> ระลึกอยู่นานพอสมควร นั่นแหละฮะ ที่ยอดกล่าวไปนะครับ มันเริ่มจะจางหายเนาะ เพื่อนๆลองนึกภาพความรักความสัมพันธ์นะฮะ แรกๆเราก็จะมีแบบความกระตือรือร้นเนาะ อยากจะโทรหา อยากจะไลน์หา อยากจะกระชับความสัมพันธ์ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์ มันลุกโชติช่วงชัชวาลอยู่ตลอดเลย แต่พอ The Hermit ขึ้นมาเนี่ย จริงๆ The Hermit เป็นไพ่นักพรต เป็นไพ่ ฤาษีความหมายไม่ได้แย่นะเพื่อนๆ เป็นไพ่แห่งการใช้ความสงบความนิ่ง ความเงียบ ใช้โคมเนี่ยเป็นเสมือนประทีปแห่งปัญญาส่องไป แต่ถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความลับของคนที่เขาอยากจะพูดให้เพื่อนๆฟังอะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ ตอนนี้เขารู้สึกนะ เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่าความโรแมนติกหรือความแน่นแฟ้น ความใกล้ชิด มันเริ่มจะหดหายไปอะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีไพ่ใบนี้มีนกฮูกด้วย ยอดพูดหลายครั้งแล้วนกฮูกนี่เป็นสัญลักษณ์ของความฉลาด จริงๆเพื่อนๆก็ทราบนะว่ามันเริ่มจะไม่เหมือนเดิม หมายถึงว่าไม่ใช่ความรักไม่เหมือนเดิมนะ หมายถึงความเอาใจใส่ ความใกล้ชิด การดูแล ความแน่นแฟ้น มันเริ่มจะไม่เหมือนเดิมอะครับ จากที่มันเคยใกล้กันมันเริ่มห่างออกจากกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทราบ เพื่อนๆก็รู้นะ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เพื่อนๆจะต้อง ทบทวนและพัฒนาความสัมพันธ์นะ ถ้าอยากให้ความรักมันยั่งยืนต่อไป เพื่อนๆต้องค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อนๆอาจจะมีภารกิจหลักอยู่นะ บางท่านก็ทำงาน มีโปรเจกต์ต้องรับผิดชอบงาน ต้องรับผิดชอบธุรกิจตัวเองอย่างหนักหน่วง ตอนเนี้ย แต่ยอดก็เคยพูดในคลิปก่อนหน้านี้ละที่เป็นคลิป Pick a Deck อะฮะไม่ใช่คลิป Random นะเป็นคลิป Pick a Deck ว่าถ้าเพื่อนๆมัวแต่เอาใจใส่กับการงานเพื่อนๆก็จะ Lucky in game แต่จะ Unlucky in Love ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆยอดนะครับยอดเคยพูดไว้ละเพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit ขึ้นมาเตือนเพื่อนๆก่อนว่าความลับของคนที่คุณถามถึงที่เขาอยากบอกคุณคืออะไรเขาอยากจะบอกคุณว่าให้กลับมาทบทวนความสัมพันธ์ว่าเพื่อนๆเอาใจใส่หรือคิดว่าความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นเหมือนเดิมไหมอ่ะมันโรแมนติกเหมือนเดิมไหมตอนนี้ความห่างมันเริ่มห่างกันหรือเปล่าเพื่อนๆเริ่ม concentrate หรือเอาใจใส่กับสิ่งอื่นมากกว่าความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าความโรแมนติกมันเริ่มจางหายไปหรือเปล่าเนี่ยแหละครับแต่จริงๆแล้วอ่ะไพ่ใบเนี้ยบอกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่ความสงบได้นะจริงๆเพื่อนๆน่ะไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์มันสั่นคลอนหรอกมีนกฮูกอยู่อ่ะเพื่อนๆรู้เพื่อนๆก็รู้เพื่อนๆทำอะไรอยู่เพื่อนๆก็มีสติกำกับอยู่นั่นแหละเพียงตอนเนี้ยเพื่อนๆอาจจะยังต้องเอาใจหรือว่าเอาตัวเอาพลังไปทุ่มเทกับสิ่งอื่นที่ไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์มากกว่าฮะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นไพ่ The Hermit จึงออกมาเตือนเพื่อนๆว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆเป็นอย่างที่ยอดอ่านตามเป็นคลิป random นะ เพื่อนๆถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเพื่อนๆก็ลองทบทวนแล้วลองพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันกลับมามีชีวิตชีวาให้มันแน่นแฟ้นให้มันลุกโชนค่อยๆลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่งดีไหมเพราะว่า ตัวเพื่อนๆเองอะยอดบอกให้ไพ่ใบต่อมามันจะสอดคล้องต่อกันมาฮะ Ace of Cups เพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก จริงๆเลยเพื่อนๆตอนนี้ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเพื่อนๆที่มาดูคลิป random เนี่ยเพื่อนๆเริ่มเฉยชาความโรแมนติกเริ่มจางหายนะในความรักความสัมพันธ์แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีนกฮูกสัญลักษณ์ของความฉลาดที่ยอดบอกเนี่ยนกฮูกเนี่ยแล้วเพื่อนๆปรับตัวเองปรับกระบวนทัศน์ปรับวิธีการคิดปรับการกระทำของตัวเองหันมาเอาใจใส่หันมาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ใส่ความโรแมนติกเข้าไปใส่ความเอาใจใส่เข้าไปให้ความรักมันกลับมาเขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวยหรือว่าแน่นแฟ้นเหมือนเดิมมันจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในความรักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาหรือเธอคนนั้นที่เพื่อนๆถามถึงไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟนสามีภรรยากิ๊กคนใกล้ชิดหรือแม้แต่ไม่ใช่แฟนสามีภรรยาเป็นกัลยาณมิตรเป็นรักแบบสนิทจริงๆเพื่อนสนิทจริงๆหรือคนที่เรารักเคารพจริงๆเนี่ยมันจะกลับมาเป็นความรักที่ตั้งต้นใหม่ได้เหมือนเดิมเพราะ Ace of Cups 1ถ้วยออกมาบอกว่าเนี่ยตัวเพื่อนๆเองอ่ะถ้าปรับกระบวนทัศน์ความคิดนะสิ่งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยจางหายโรแมนติกจางหายเนี่ยมันจะกลับมาตั้งต้นใหม่ได้เสมอเพราะจริงๆแล้วตัวเพื่อนๆเองอ่ะก็มีโชคมีวาสนาในด้านความรักพอสมควรเน้นพอสมควรเลยนะแต่ยอดไม่กล้าพูดแบบว่าทั้งหมดไม่กล้าพูดเต็มปากเพราะเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิป random พลังงานกว้างมหาศาลและไพ่ก็ไม่มีให้เลือกมีแค่ deck นี้ deck เดียวเพราะฉะนั้นพลังงานมันโดยกว้างยอดก็ขอพูดไว้ประมาณนี้นะครับว่าตัวเพื่อนๆเองอ่ะส่วนใหญ่อะที่มาดูเน้นนะส่วนใหญ่ 60-70% ขึ้นไปที่มาดูไพ่แรนดอมของยอดคลิปนี้ เป็นคนที่มีโชคดีด้านความรักความสัมพันธ์ แต่ตัวเพื่อนๆเองอ่ะอาจจะหลงลืมและละเลยไปใส่ใจกับสิ่งอื่นมากกว่าความรักความสัมพันธ์หรือเปล่าทำให้ความรักมันเริ่มจืดจางลงพูดภาษาชาวบ้านเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปรับวิธีการของเพื่อนๆปรับ process วิธีการของเพื่อนนะเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันจะกลับมาตั้งต้นใหม่ได้เพราะ1ถ้วยขึ้นมานะและที่สำคัญ คนที่เพื่อนๆถามถึงก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่านอกจากว่าปรับตัวหน่อยนะเขาพร้อมที่จะกลับมาในความรักความสัมพันธ์ความสัมพันธ์จะกลับมาดีอย่างเดิมแล้ว King of Swords King of Swords เป็นพระราชาถือดาบนะเป็นสัญลักษณ์ของความไม่กลัวอะไรเลยฮะเพื่อนๆเด็กนี้ไม่ใช่เด็กนี้สิเพื่อนๆที่มาดูไพ่คลิปนี้นะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวอะไรนะเป็นคนตรงๆนะเป็นคนกล้าหาญเป็นคนตรงๆเพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆเป็นคนตรงๆเป็นคนกล้าหาญเป็นคนไม่กลัวสิ่งใด ไพ่ใบนี้พระราชาถือดาบ King of Swords จึงบอกว่าตัวเพื่อนๆเองอ่ะถ้า สงบสติอารมณ์ ถ้าใช้ความนิ่ง อ๋อพอดีเหลือไปเห็นไพ่ The Hermit Hermit เป็นไพ่นักพรตไพ่นักบวชไพ่ฤาษีอะครับเพราะฉะนั้น The Hermit คือความนิ่งเงียบใช่ไหมฮะนิ่งเงียบถ้านั้น จะล้อกันมาว่าถ้าเพื่อนๆใช้ความนิ่งเงียบใช้ความสงบถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะเป็นคนที่ ไม่กลัวใคร ไม่ใช่ก้าวร้าวนะแต่ไม่กลัวใคร เป็นคนตรงๆเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนตัดสินใจได้ทันท่วงที ด้วยเหตุและผล ด้วยการตรึกตรองด้วยตัวเพื่อนๆเองก็จริง แต่ เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะฝากบอกเพื่อนๆนะว่าตัวเพื่อนๆเองอ่ะ บางครั้งอ่ะตรงเกินไปบางครั้ง เพื่อนๆเองต้องเขาเรียกว่า ตัดสินใจแล้วบางทีการตัดสินใจของเพื่อนๆน่ะเพื่อนๆไม่ฟังใครเพื่อนๆใช้ความคิดตัวเองเป็นใหญ่อะ บางทีการรับฟัง ด้วยความคิดเพื่อนๆรับฟังด้วยความนิ่งของเพื่อนๆรับฟังด้วยการ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจของเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆแค่รับฟังอะครับมันก็จะสร้างความรู้สึกดีๆให้คน ที่เพื่อนๆสนทนาด้วยที่เพื่อนๆดีลอยู่คบหาอยู่ด้วยได้นะยอดพูดตรงๆเพราะบางทีไพ่ใบนี้ยอดกำลังจะอ่านนะหน้าตาราชามุ่งมั่นถือดาบ แปลว่าเพื่อนๆก็มุ่งมั่นน่ะเพื่อนๆก็ไม่ได้หวังร้ายหรอกแต่เพื่อนๆก็มุ่งมั่นในความคิดเพื่อนๆแต่อย่าลืม ความคิดเพื่อนๆมันอาจจะไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้โดยเฉพาะคนที่เพื่อนๆถามถึงเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็อยากจะฝากมาบอกว่าเพื่อนๆลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นบ้างไม่ใช่ว่าฟังแต่พอเขายังพูดไม่ทันจบก็พูดแทรกเพื่อนๆเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะบอกให้เขาพูดพอเขาพูดยังพูดไม่ทันจบพูดแทรกยังพูดยังไม่ทันขาดคำเพื่อนๆก็แทรกด้วยความคิดเพื่อนๆมาตลอด ต้องใจเขาใจเราหน่อยนะ ลดความเด็ดขาดลงสักหน่อย ลดความเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉุนเฉียวลงสักนิด และรับฟังคนอื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลสร้างเรามาให้มี2หูกับ1ปาก เราทุกคนมี2หู หูซ้ายหูขวาแล้วก็1ปากใช่ไหมฮะ2หูจำนวนหูมี2อัน2ข้าง ปากมี1ปาก แปลว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำลังจะบอกเพื่อนๆให้ฟังมากกว่าพูด เพราะหูมีไว้ฟัง ปากมีไว้พูด หูมี2ข้าง ปากมี1ปาก จำนวนหูที่ไว้ฟังเยอะกว่า เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ลองรับฟังมากกว่าพูด เพื่อนๆลองรับฟัง เป็นผู้รับฟังที่ดีฮะ แล้วสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายจริงๆนะ เอาไปใช้ได้เลยนะ ไพ่ใบนี้เป็นคีย์เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตัวเพื่อนๆ deck เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่เปิดโอกาสให้ใครพูดเลย เพื่อนๆลองเปิดโอกาสให้เขาพูดนะ ให้ฟังเหตุผลเขาบ้าง แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนเราแต่ละคนต้องใจเปรียบใจจริงๆอ่ะ เราไม่อยาก ให้ใครทำกับเราอย่างไร เราอย่าไปทำกับเขาอย่างนั้น เพื่อนๆ deck เนี่ยเป็นคนที่อยากให้ทุกคนรับฟังเพื่อนๆด้วยนะเนี่ย จริงๆ แต่เวลาคนอื่นพูดเพื่อนๆกลับไม่อยากจะรับฟังเขากลับจะพูดขัดพูดแทรกพูดแย้ง ก็ใจเปรียบใจเนาะ เพราะฉะนั้นตัวเพื่อนๆเองยอดอยากจะขอให้เพื่อนๆลองเปิดใจรับฟังคลิปของยอดคลิปนี้แม้จะเป็นแรนดอมก็ตาม ถ้ามันเป็นอย่างนั้นเพื่อนๆลองเอา King of Swords ที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไปปรับใช้ดูนะครับ อาจจะช่วยให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นได้จริงๆนะ เพราะเพื่อนๆเป็นคนฉลาดตั้งแต่ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นคน เนี่ยที่ฉลาดมีสัญลักษณ์นกฮูกอยู่ตรงนี้ฮะ เพราะฉะนั้นยอดอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าลองรับฟังไว้นะ แล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ และไพ่ใบสุดท้าย Bottom of the Deck นะ คือไพ่ Four of Coins เป็นไพ่สี่เหรียญนะ ไพ่สี่เหรียญความสัมพันธ์ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เริ่มจะหยุดชะงักหน่อย หรืออาจจะไม่เข้มข้นเหมือนเดิมก็สอดคล้องกับทุกใบที่ผ่านมานะ ตั้งแต่ Hermit แล้วว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางลงไม่โรแมนติกเหมือนเดิม แม้แต่กระทั่งไพ่ต้นสำรับบอกงี้ไพ่ใต้สำรับ Bottom of the Deck ยังบอกเลยว่า Four of Coin สี่เหรียญยังบอกเลยว่าความสัมพันธ์เริ่มหยุดชะงัก เพราะเพื่อนๆไปโฟกัสกับสิ่งอื่นมากเกินไป ก็คงจะเป็นเรื่องงานจริงๆแหละ หรือเรื่องเรียนหรือภารกิจหลักที่เพื่อนๆทำอยู่อะครับทำให้ความรักความสัมพันธ์มันเริ่มจืดจางลงไป เพราะฉะนั้นความลับของคนที่คุณถามถึงนั้นก็อยากจะบอกว่าอยากให้เพื่อนๆน่ะเริ่ม คิด แบบเปรียบเทียบ แบบใจเปรียบใจ แบบใจเขาใจเราด้วย เพื่อนๆอยากให้ความรักความสัมพันธ์มันยั่งยืน และเพื่อนๆก็อยากให้การงานเพื่อนๆมันดีด้วย แต่ตอนนี้เพื่อนๆกำลังโฟกัสไปที่การงาน หรือการเรียนหรือภารกิจหลักของเพื่อนๆมากเกินไปหรือเปล่า เพื่อนๆบอกไม่เลย ฉันก็ take care ดูแลคนที่ฉันถามถึงเป็นอย่างดี ก็จริงยอดก็ไม่ได้เถียงหรอกฮะ แต่ เพื่อนๆอาจจะ take care น้อยกว่าที่เพื่อนๆไปสนใจสิ่งอื่น เพราะความรักความสัมพันธ์มันอธิบายเป็นคำพูดได้ยากนะ มันต้องใจเปรียบใจ การเติมเต็มซึ่งกันและกัน มันไม่รู้ว่าจุดที่ว่าพออยู่ตรงไหนหรอก <laughs> มันต้องมีอยู่ที่คู่ของเราเองอะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจงศึกษาคู่ของเราคนที่คนถามถึง หรือถ้าไม่ใช่คู่เป็นความรักแบบกัลยาณมิตร หรือความรักที่บริสุทธิ์เช่นพ่อแม่ญาติพี่น้องกับตัวเพื่อนๆเอง หรือเพื่อนสนิทในองค์กรในบริษัทสถาบันโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ต้องถามตัวเองว่าเพื่อนๆโฟกัสกับสิ่งอื่นมากกว่าโฟกัสที่ตัวคนที่เพื่อนๆถามถึงหรือเปล่า ถ้าใช่เพื่อนๆต้องปรับนะไพ่ใบนี้บอกเลยนะ4เหรียญเนี่ยบอกเพื่อนๆต้องปรับตัวเอง ปรับโดยการทำให้มัน balance อย่ายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป จะมายึดติดกับงานอย่างเดียวก็ไม่ได้ ยึดติดกับเรียนอย่างเดียวก็ไม่ได้ ยึดติดกับธุรกิจอย่างเดียวก็ไม่ได้ หรือจะมายึดติดกับคู่รักของเพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆถามถึงอย่างเดียวโดยทิ้งภารกิจหลักก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นจุดสมดุลมันอยู่ที่ไหน แต่ละคู่มันก็ไม่เท่ากันซะด้วยตีจุดสมดุลแต่ละคู่มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น ถ้ามันไม่เท่ากัน มีอยู่ทางเดียวคือเพื่อนๆต้องคุยกันให้มากๆ ปรับสมดุลให้มากๆ เพราะมันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแหละ ระหว่างเพื่อนๆกับคนที่เพื่อนๆถามถึงอะไม่ว่าจะเป็นความรักแบบแฟนหรือกัลยาณมิตรแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาก็แนะนำแต่สิ่งที่ดีให้เพื่อนๆนะ keyword หลักๆก็คือเขาอยากบอก keyword หลักๆเลยคือเพื่อนๆสนใจเขาน้อยลงอะความโรแมนติกมันเริ่มจืดจาง หันมาสนใจเขาให้มากขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองปรับวิธีการทำงาน หันมา balance ให้ดีระหว่างงานเรียนกับความรักความสัมพันธ์นะ แล้วทุกอย่างมันจะพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เป็น1ถ้วยได้เสมอ เพราะมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาจึงสบายใจได้อยู่ว่ามันจะไม่เลวร้ายหรอก แต่ว่าเพื่อนๆต้องปรับให้ดีนะ ไม่งั้นสถานการณ์มันก็ยังทรงๆอยู่แบบนี้แหละ และไพ่พระพิฆเนศ1ใบอยากสรุปและแนะนำอะไรให้เพื่อนๆบ้างนะฮะ การสอนงานเนาะ มันเป็นภาพการสอนงาน เหมือนมีคนจริงๆด้วยเนี่ย ไพ่สรุปคือเพื่อนๆมุ่งแต่งานก่อนจริงๆนะ ไพ่พระพิฆเนศคงไม่หลอกเราหรอก เพราะยอดใช้เด็กนี้มาเยอะหลายคลิปมากเลยอะเป็น 20-30 คลิปแล้วไพ่ออกมาตรงตลอดเลย เพราะนั้นไพ่สรุปและแนะนำว่าเพื่อนๆกำลัง concentrate กับงานจริงๆอ่ะ นี่เป็นภาพของการงาน เพื่อนๆเป็นหัวหน้างาน แล้วก็มีคนเป็นอาจจะเป็นลูกน้องหรือไซต์งานคนงานเนี่ยมารับฟังการคำแนะนำจากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจริงด้วย ถ้าไพ่สรุปมาแบบนี้ก็ขอฟันธงไปเลยว่าเพื่อนๆกำลัง concentrate อะกับการงานมากกว่าจริงๆนั่นแหละ เพื่อนๆทำให้ความรักมันจืดจางลงอะ เพื่อนๆลองปรับวิธีการของเพื่อนๆเองให้ดีๆนะครับ แล้วเพื่อนๆก็หันกลับมาใส่ใจในความรักความสัมพันธ์บ้าง เพราะว่าความรักความสัมพันธ์มันพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะสำหรับเพื่อนๆน่ะ ดังนั้นเด็กนี้ไพ่สรุปพระพิฆเนศยังจะบอกตรงๆว่าเพื่อนๆอย่าโฟกัสไปที่งานหรือเรียนอย่างเดียวนะ ให้โฟกัสที่ความรักความสัมพันธ์ไปควบคู่กัน มันเป็นศิลปะขั้นสูงเหมือนกันนะในการบริหาร manage ในชีวิตเพื่อนๆน่ะ เหมือนจะง่ายแต่ยากนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเริ่มแต่ตอนนี้เลยฮะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็ขอให้เพื่อนๆลองรับฟังไว้ด้วยวิจารณญาณ แล้วก็ลองรับฟังนะ ว่ามันจะเป็นจริงตรงกับเพื่อนๆหรือเปล่า แม้จะเป็นการอ่านแบบ random แบบโดยกว้างก็ตาม แต่ยอดเชื่อว่าพลังงานมากกว่า 60% ขึ้นไปมันจะเป็นของเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ของยอดนะครับ ก็ขอให้พระอวยพรเพื่อนๆที่มาดูคลิป random ของยอดคลิปนี้ให้ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์และในทุกเรื่องที่หวังและตั้งใจไว้นะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องSooDYorD TaroT ให้ยอดด้วยนะครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ยอดลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ